หายยัง
พูดได้
โอเคถ่ายแล้วครับ ยังไม่ได้ถ่ายหรอกล้อเล่น
เลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ฮัลโหล
ไม่พูดเลยอ่ะ
โคตรแหลกอะเชื่อไหมหกสิบ เอฟ พี เอส
โอ้โห เอ พี เอส ยอดเยี่ยม
แล้วก็มาแปลงเป็น เอช ดี อีกรอบ
ตอนนี้เราก็มาพบกับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เทปที่สองนะ
หนึ่งใจแปดคน
หนึ่งใจแปดคนบอสครับ
ของก็พูดดังๆหน่อยนะ
เดี๋ยวผม
เอื้อ
อยู่ผมกับสโลแกนเดิมครับ รับจะไม่ยุ่ง
มาก่อนกดก่อนนะ
ผมว่าสโลแกนใหม่ครับ
หารู้จะไม่ยุ่งเลยครับ
หารู้จะไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ ฮารุจะยุ่ง
อายุ โอเค ไปเบยครับ ไปเบย
อ้าวฮะ แล้วมันจะกดได้ยังครับเนี่ย โอ้ย เกือบตายเนี่ย
ร้านจะไม่ยุ่งครับร้านจะไม่ยุ่ง
เขียวกว่าทีโอเคครับ ได้แล้วครับ
เฮ้ย มีอยู่คนนึงอ่ะ ยังไม่มา
รอแล้วครับ ครบแล้วครับ มาครบแล้ว
มาแล้วครับครบแล้วครับ ครบแล้วครับ ไปเบย โอเค
โอเค
แต่ตาหน้าเราไปเล่นวิหารกันไหมครับวิหารเรายังไม่ได้อัดเลยนะครับ
โอ้ จะไหวแล้วครับ มัน
จะไหวแล้วครับ
หาคนคนเล่นเป็นยากครับ
ถ้าถ้า
เอาให้มันจบจบเลย
มันไม่ได้ครับ
เอาให้มัน
มันมันอยู่ไม่ได้
ถ้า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 เกิดเล่นวิหารนะรับจะไม่ยุ่งนะเฮ้ยกดผิดอันนะ
ครับ
เฮ้ยทำรอรอเฮ้ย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 กำเบยอะ
คุณมีสิเขา อ๋อ
มันอยู่ใกล้กันอะโอ้ตก
ลม ลมกับอะไร ลมกับไฟ ลมกับไฟ
ดาวมีครับ
ดาว เอาไฟฟ้าแล้วกัน เนาะ
ไฟฟ้ามี น้ำน้ำน้ำ
อ้าว
น้ำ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 เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
ดาวดาว ดาว กดดาวครับ ไหน เอ้า
น้ำครับ เฮ้ย
อ่ะ น้ำ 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 น้ำก็น้ำ
เออ น้ำ
อ่า เอ้ย อันเนี้ยถูก
น้ำอ่ะ
ผมรู้ว่าของผมถูกอ่ะ
น้ำถูก
ใส่น้ำไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
พาด้ากดมั่ว เตรียมตัวเตะพาด้านะ เออ เนี่ย เห็นว่าถูกต้องโถ
เปิดยัง เปิดยัง
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ชนได้หมดเลย พวกมั่ว
ใครจะมีใครขึ้นมาเหยียบนะครับกูขึ้นมาเหยียบงั้นเรารอแล้วครับ
ครับ รอเลยครับ
เหยียบหัว เต็มเหยียบหัวฟ้องเต็มเต็ม
มาผมกดละ
ดาบมันหนัก โดดยาก นะกดแล้วเหรอ
ครับ
ริวจะไม่ยุ่งครับริวจะไม่ยุ่ง
มันอยู่ไม่ได้ เฮ้ย ชนไม่ไป ชนไม่ไป ชนไปครับ อันนี้
โอ้แดช
ไหวไหมเนี่ย
ไว้ โอเคสายฟ้าเรียบร้อยครับ
ครบแล้ว
เหลือ อันหนึ่งเดียว
เอ้ย ทำไมชนม่วนจังเลยครับเนี่ย ไปทางขวาครับไปทางขวา ไม่ถ้าเกิดไม่ไปมันมันอยู่ไม่ได้ครับ
ชนขวา
ไปทางขวาครับ
ใช่
อยู่ไม่ได้มันจะตาย
ครับ มันอยู่ไม่ได้
อยู่ได้แล้ว
เอ้ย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 โอ้โห อะจ้ะ double jump อะจ้ะโอ้โหหลบได้ทุกอันเลย
โอ้ย
ไม่แหลกเลย
เราเกรดซีทำไมได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
เกรดซี
ใช่ครับ โอ้เกรดมันมันผ่านอยู่แล้วนะครับ
คิดว่าได้ไหมครับ
เกรด C มันเกรดกากๆนะ ส่วนมากเขาจะเล่นกันเกรด B ขึ้นไปนะครับ
โอเคอะ
เราต้องเกรดเอสครับ
เกรด C นี่โคตรแย่เลย
อืมต้องเกรด F แล้วครับ
ก็โคตรแย่เลยนะ ตายตั้งแต่ mission แรก
โอ้โหขั้นเทพจริงนะ
ครับผม
<laughs> บอสยังไม่ทันช็อตอะไรเลยครับบอสตายไปแล้วนะหนึ่งชีวิต
มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยสายฟ้าแดงมาแล้วครับหลบครับ
เอาแล้วครับ รอครับ เดี๋ยวผมเหยียบกล่องให้ ถ้ามีกล่องตกลงมานะ อ่ะ เหยียบให้แล้วครับ เอ้ย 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 อ่า
เขียดโดนสายฟ้าแดงครับ
เย่
ไข่ดาวยิงแล้วอืม ยอดครับ
โอ้โหชนกัน
เนี่ยกูบอกว่ากูเกลียดไอ้เกดครับแม่งก็เกดแม่งอยู่นั่นแหละ
โอ้โห สุดยอดละ
บอสยังไม่ทันอะไรเลยครับ
ยังไม่ทันลุกหายใจเลย
ชนกูมาดิ
โอเค
สวย สวยมาก
ครับ
เฮ้ย รอทุกคนปะเนี่ย
สี่นาทีครึ่ง
รอทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
เรามาลุ้นกันครับ สี่นาทีครึ่งสุดยอด
อันนี้ฆ่าบอสได้เกรด เอส เอส แน่นอนครับ
เอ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 
ชัวร์ครับ
เอ
ลุ้นลุ้นเอ้
เอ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 
โอมาเกตเอสเอสยอด
ย
อุ้ยอุ้ย
ฆ่าบอสฆ่าบอส เอส เอส โอ้ย ได้เกรดอะไรครับได้ S
ยอดครับ S ครับ
โอเค
ตาพัน
เท่าเดิมครับ
ตาพัน
ได้ห้าสิบครับ
นะ
อ่า
สองบาทห้าสิบ
โอเคครับ
เดิมครับ
อ่า เอาไงต่อ
ปิดเดียบ
ไปเล่นอะไรอะ เรียบร้อย
ไปตา เดี๋ยวคอมตาต่อก่อน
ครับครับ
ไปเก็บเอชิ้นส่วนที่ห้าก่อน
ได้ครับ